สูงเลย โอ้โห
น้าหัวเราะใหญ่เลย
อุ้ยแต่แบบ มันสูงมากเลยนะ
โอ้ย
แม่น้ำใหญ่มากนะครับแม่น้ำบางปะกงนะครับเนี่ยจะออกปลาจีนอยู่อีกนิดเดียวเองนะครับ โอ้โหอย่างโคตรเหนื่อยอะครับวันนี้
มันต้องได้ตัวแล้ว
ต้น
ฮะ
เชือกเราต่อไปกี่เมตร
สามสิบเมตร
สามสิบเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาตามดูกัน โอ้โห
อ๋อ
ไอ้ที่เดินเนี่ยที่หอบให้แคกเนี่ยคือมันเดินขึ้นมาแล้วมันสูงนะครับ เอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะนัดบอกอยากแชร์สักสิบแชร์ก็จัดไปเดี๋ยวน้อง
ไอ้นัทเล่นปลากูสูญพันธุ์หมดเลยนะ
<laughs> อ่ามาเดี๋ยวมาตามดูกันนะหมันๆนะครับผม แม่น้ำบางปะกงนะครับวันนี้ขับรถมาสองชั่วโมงกว่านะครับเพื่องานนี้เลยนะ
ลมแรงมาก เอายัง
เอาดิ
ดูเรียงก่อน
เดี๋ยวมาดูนะมีของแปลกหรือเปล่า อ๋อตรงนี้มีปลากดกับปลาดุกครับโอเคพี่ภูนศักดิ์บอกมานะ
ลมแรงว่ะแป๊บนึง
ลมมาทางไหนก่อนเอ้ยลมมาทางเราต้นลมไปโน่น เฮ้ยลมไปไหนลมลมตีกลับหลังนี่ว่าโอ้โหตะกร้าปิวเลยครับทุกคน อ่ะต้องเอาปลามาถ่วงแล้วจะได้ไม่ปิวนะ โอ้โหแม่น้ำแถวนี้เขาใหญ่จริงนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับฝนด้วยนะครับฝั่งโน้นมีตกแล้วเห็นไหมไกลๆอยู่โน้นนะ ฝนลงแล้วนะครับ ฝั่งโน้นนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน จารย์ต้นบอกว่าอยากเช็คอินที่นี่มากเลยนะครับก็อ่ะจัดไปสักหน่อย ไปเดี๋ยวดู เออเอาว่าทันว่า
เว้ย เว้ยมีลุ้นเว้ย ถึงมันจะไหลแล้วถ้าติดติดต่อก็จบไปนะบอกก่อนนะ
เออจบเลยนะเสียเลยนะปากเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมาตามดูนะโอ้โหดูเชือกเด
เชือกเชือกพัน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 
ผูกไว้ดีนะไม่เอาลูดหายไปนะ เอาว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่พี่ก็ถามบอกเสื้อใหม่เหรอครับสีแดงใช่ครับพี่
ถูกต้อง
อ่ะนี่เลยนะครับก็สวยงามนะครับผม
อุ้ย สิบห้าเมตรไม่หมดเว้ยเฮ้ย
อ่า
สามสิบเมตร
สามสิบเมตรไม่หมดอาจารย์
อืมไม่หมด
อ่ะเสื้อแดงนี่เสื้อรุ่นใหม่ของพวกเรานะครับวันนี้ก็ผมก็ใส่แดงมาเหมือนกันพี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นไปกับจารย์ต้นเลยดีกว่า ไม่มีตอนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปลาก่อน
ไม่มี ไม่มีต่อดูจะมีตัวหรือเปล่าครับ
อ่าไม่มี <laughs> ไม่มีตอมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน
เฮ้ยตัวมาแล้ว
อุ้ยมามา
เฮ้ยปลาอะไรวะ
มาว่า
ไม่เหมือนกูเราอ่ะ
เฮ้ยมาว่ามาว่ามาว่าเฮ้ยอู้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 มาว่า
โอ้
โหแต่ลมนี่ดิ
โหลมแรงมาก
โหจานต้น
เฮ้ยเป็นฝูงนี่มา
โอ้ยมาว่า
โอ้ย ลมโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยเราเนี่ย
ตะเพียนดิ
ปรากฏก็มีปรากฏหลายตัว
เฮ้ยปรากฏก็มีตะเพียนก็มาครับ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะจาน
ไอ้ สี่สิบเมตรนะครับฟันลงไป
เออ เฮ้ยตะเพียนก็มีนี่ว่า
อืมใช่
เฮ้ยปลามา
ไหนปลามาเนี่ย
ใช่ปะวะ
ปลามา
เฮ้ยนี่เหมือนเอ๊ะเอ้ยไม่ใช่ประจวดปะวะ
ปลามาจริง ปลาโอ้ยปลาอะไรวะ ปลาอะไร
เฮ้ย
ปลามา
ปลาม้าหรือปลาจวด
ปลามา
เอาเอาขึ้นมาใกล้ๆ
ปลามาปลาหวานนายเหมือนปลามาเลย
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี ไอตัวเนี้ยปลาอะไรบอกหน่อยปลาจวดหรือปลาม้า
เฮ้ยปลามาเปล่า
แต่หน้ามันเหมือนปลาม้าแต่ดูดีทีมันเหมือนปลาจวด
ลองดูลองดู
อ่ะ แล้วก็ต่อไปอันนี้ตะเพียน
อุ้ยปลากดทะเลป่ะวะเนี่ย
อ่ะ เออ
กดทะเลเนี่ย
ปลากดน้ำก่อยเหมือนบ้านเราแหละต้น
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้มาให้ดูก่อนนะครับ พี่ๆอันนี้ปลาจวดหรือปลา
ปลามา
อ๋อปลาจวดปลาจวดพี่บอกปลาจวดอ๋อไอเราก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อเหรอ โถ่เอ้ ย หน้าเหมือนกันเลย
เออเฮ้ยตะเพียนมีตะเพียนมี
เออ ไอ้ตะเพียนมีอยู่น้ำก่อยได้ไงวะ
ไม่รู้ดิ
เออ
เฮ้ยแต่มีปลากดเนี่ยปลากดนี่ปลากดน้ำก่อยนะ
กดน้ำต่อย
ปลากดนี่มันไปได้ทั่วนะจวดจวดพี่บอกจวดไอเราก็ดีใจนึกว่าปลาม้าหน้ามันเหมือนเหมือนกันพี่แยกไม่ออกพี่ก็บอกพวกเองหว่านแหไงว่าแยกปลาไม่ออกบางตัวก็ไม่เคยเจอพี่ <laughs> ต้องขอโทษด้วยต้องถามพี่พี เอฟ ซี นี่แหละ
โอ้ย
อ่ะต่อไปนี่อะไรตะเพียน
เพียน
อันนี้ตะเพียนนะครับผมเฮ้ยมันอยู่เป็นฝูงเลยว่ะจาน เอาแล้วมาว่ามาว่า
สะพานสี่สิบเมตรลมแรงๆมาเงี้ยแห่แล้วเอาอัยู่อะครับ
อ่าสวัสดีคร บสวัสดีสวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนดูด้วยนะครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
เอาล่ะ
นี่ปรากฏทะเลปรากฏไทยก็มีว่ะ
เอามา
เนี่ยปรากฏไทย
อ้าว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 
เฮ้ยมันไม่เหมือนกันเลย
เฮ้ยอันนี้ขยงปะเนี่ย
ไม่ยังเหรอ
ไอ้ขยงหรือปลากดเนี่ยพี่บอกด้วยนะใครรู้จักเนี่ยไอ้นี่ขยงหรือปลากดครับเนี่ย
หน้ามันเหมือนกันเลยว่ะ
เดี๋ยวก็โดนปลาดุกทะเลพี่บอกเฮ้ยใส่ไปใส่ไปเฮ้ยเฟี้ยวว่าเอามาว่า
<laughs> นี่ เปรี้ยว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยดอกเดียวห้าตัวครับ เอาละสนุกแล้วครับสะพานนี้แล้วดูเชือกเด็กกี่เมตรนะสามสิบอาจารย์
สามสิบเมื่อกี้เหลือสิบ
ไม่ธรรมดาโอ้โห
ประมาณยี่สิบเออยี่สิบสามสิบเมตรเมื่อกี้
อ่ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้มาเช็คอินไกลหน่อยนะครับบางปะกงนะครับ แล้วเดี๋ยวอุ้ยอะไรมากันวะน่ะแก๊งอะไรน่ะเจ็ตสกีเหรอ
เจ็ตสกีมาแล้ว
อ๋อพี่เขาบอกขยงขยงเมื่อกี้ขยง
เหรอ ยังเหรอ
เออขยงครับขยงนี่
เฮ้ยโหได้ตัวเว้ย
เฮ้ยมีตัวแหมเราก็นึกปลาม้าเราก็ไม่รู้ซะด้วยนะ
หน้ามันเหมือนกันนะ
เนาะหน้าเหมือนม้านะตีปลาม้าไว้ก่อนนะอาจารย์ เอาละครับพี่บอกขยงนะโอเคลมแรงหน่อยนะพี่นะแก๊งเจ็ตสกีนะครับโอ้โหสุดยอดมาเป็นแก๊งเลยนะ โอ้มากันโอ้โหไม่ใช่นี่มาเป็นสิบยี่สิบลำเลยครับเนี่ย โอ้มากันกระหึ่มเลยนะครับตอนนี้ อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันมาพร้อมไป
เอาละ ไป
โอ้โห โอ้โห
มันสูงมากอ่ะ
เออ อ่ามามามาเดี๋ยวมาตามชมกันนะครับ โอ้โหเชือกสามสิบเมตรอะครับบอกเลย อ่ะมาเดี๋ยวลุ้นนะเอาเอาเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับนอนตามหลังมาอีกลำหนึ่งเจ็ตสกี อืม เขามาเที่ยวกันแน่เลยฝั่งนี้เอาว่าจานเดี๋ยวมาลุ้น
เว้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ยลุ้นเว้ย
เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ไม่มีต่อแล้วรอดแล้วเว้ย
อ่าอันนี้
มาลุ้นปลากัน
เดี๋ยวมาลุ้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นนะเอาปลาโลมามาครับพี่ๆเขาบอกนะ
เอาเว้ยอะไรก็ได้
เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้น
ขอเป็นปลา
ลุ้นไว้ลุ้นไว้จานลุ้นไว้
มาแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้วขึ้นจอมเลยตัวหนึ่งเฮ้ยมีมีมีสองสามตัวอยู่เอาว่ะเอาว่ะ
เออ ปลาอะไรวะ มาเว้ย
เอาว่ะโอ้โห สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนดู
โอ้ โหครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปปรากฏทะเล
มามา เฮ้ยมาว่ะจาน
ปรากฏทะเลว่ะ
เฮ้ยได้มาสองสามตัวว่ะ เอาว่า
อะไรวะ
ขยงเปล่าตัวน้อยๆใช่เหรอ
กดทะเล กดเหลือง
หูยตัวน้อยนิด เอาละ
โอ้
ไอพี่บอกขอชมใหญ่ๆกันหน่อยก็อยากได้อยู่ครับพี่ สู้ๆลูกพี่ว่างั้นนี่อ่ามาเดี๋ยวมาดู
โห ตัวเล็กปล่อยตัวเล็กปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดขึ้นมาเหรอ
เออ
ขอขอขอดูหน่อยจานนี่ขยงเปล่า
กดทะเลกดทะเล
ใช่เหรอจานขอดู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 ใกล้ๆหน่อย
ใช่ใช่ปล่อยปล่อย นี่ไง
โอ้ยตัวเล็กปล่อยครับตัวเล็กปล่อยไม่เอานะ
ปล่อยปล่อย
อ่ะมาเอาละแห่โซ่แดงนี่มันดีจริงๆนะครับผม น้ำหนักดีนะครับ
ลมแรงๆยังโต้ได้เลยครับ
สองทีหมดแรงว่าจาน
เดี๋ยวยังยังยัง
ยังเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราลงเรือเราไหวนะ
ไหวดิ
เฮ้ยจะปลาเยอะกว่าจานที่นี่ เฮ้ยไอตัวนี้กดทะเลปะเนี่ย
กดทะเล
เฮ้ยทำไมหน้าตามแปลกๆเฮ้ยแต่หน้าไม่เหมือนปลาบ้านเราเลยว่ะ
เขาเรียกว่าไอ้กดอะไรลิงลิงไม่รู้ ใช่
ใช่ไหมพี่บอกกดทะเลอ๋อ
กดลิงอะไรก็เรียกอะไรลิงลิงอ่ะขี้ลิงอะไรวะกดเหลือง
ปรากฏที่นี่หน้าไม่เหมือนแถวบ้านเราอ่ะทำไมวะ
กดอะไรวะเนี่ยไปกัด
กัด <laughs> อ่ะขอดูขอดูใกล้ๆหน่อยจานเฮ้ยอันนี้ปลาอะไรใครรู้บอกด้วยแต่มันเหลืองอ่อยอะนะ
ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ยตัวเล็กปล่อยไหมจานเฮ้ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยหน้าไม่เหมือนปรากฏแถวบ้านเราอ่ะ
อ้วนอ้วน ปรากฏอะไรไม่รู้
เออ นะใครรู้ก็บอกด้วยนะตัวมันเล็กว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไอตัวเนี้ยใครรู้จักบอกหน่อยนะมันคือปรากฏอะไรเนี่ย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 ตัวเนี้ยใครรู้บ้าง แต่ไม่เอานะตัวเขาเล็กนะครับเดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปนะครับปล่อยไปอ่ะ
โอ้
โอเคนะฮะ
เชือกอย่างยาวครับดูลมดิดูลมดิ
ลมแรงมากอ่ะ
เออ
เราจะได้อีกสักกี่ตูมวะเนี่ย
อีกสองสามตูมก็
พอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตรงกลางด้วยสองตูมตูมสองตูมสามตูมสี่ตูมก็ได้
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราจะลงไปลงเรือกันข้างล่าง
อ่ามา อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะลงไปเที่ยวกันข้างล่างนะไปหว่านกันในโน้นนะ
น้ำไหลตรงนั้นนะโคตรน่าโดนเลยอ่ะ
เราสงสัยเรือเราจะตัดไปไม่ได้ว่ะต้นน่ากลัว
เออว่ะ เลาะไป
<laughs> เลาะริมเหินแล้วเลาะขึ้นเลาะลงเอาดีกว่า เฮ้ยแต่ตรงโน้นน่าโดนนะ
เออ
น้ำน้ำออกมานะนะมาวันนี้ก็มาอยู่กันที่บางปะกงนะครับพี่ๆนะขับรถมาโคตรไกลเลยสองชั่วโมงกว่านะมาเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ยมาไลฟ์พวกพี่ได้ดูกัน
ลมโคตรแรงเลยไป
อ่ะไป เนี่ยขับรถมาสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อมาไลฟ์พวกพี่ๆดูกันเลยนะครับ
ไป
หมับเขาให้
โอ้
โอ
ย้
ยสวยว่ะจาน มันสวยว่า
ว่าไปตรงนู้นแต่มันไปตรงนี้
เออว่า
ลมโคตรแรงอ่ะ
อ่ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่ๆ โหยังเดือดอ่ะ
เฮ้ยน้ำตื้นเหรอ
ใช่เหรอ
น้ำตื้นนี่ติดต่อปะเนี่ย
กระพงปะวะ
เออ
ต้องกระพงเข้าแล้วจาน
เอามากดก่อน
ปรากฏก่อนนะ เฮ้ยไปตามน้ำป่ะต้น
เออไปเนี่ย
อ่ะ อยู่ยัง
เอาวะเอานะก่อนก็ได้
เขาบอกไปทอดที่บ้านสร้างหรือยัง
บ้านสร้างอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน โหแต่ลมแรงมากนะโอ้โหนี่ต้องขย่มมันขึ้นมานะครับตอนนี้นะ โอ
ลุ้นลุ้นลุ้น้
ยลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเอ้ย
ๆอ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น เดี๋ยวลุ้น
เฮ้ยอย่างเงียบเลยเฮ้ยมาแล้วฝูงเหรอ
เฮ้ยมาโอ้ยปรากฏทั้งนั้นเล้
โอ
ยโอ้ยปรากฏทั้งนั้นเลยครับ
ย ของแท้
อุ้ย เฮ้ยนี่ถ้าลงเรือไปหว่านก็โอ้โหหวานเจี๊ยบเดี๋ยวอาจารย์
ได้สิ
อุ้ยอย่างนี้หวานเจี๊ยบอะครับเดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับเนี่ยปรากฏอุ้ยปรากฏทั้งนั้นเลยนี่ว่าต้น
โอ้
อุ้ยเอาเงี้ยงไว้แค่ฟันนะ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โห
อุ้ยใหญ่ด้วย
สี่ห้าตัวครับพี่
โอ้โหปรากฏเว้ย
ๆอ่ามา
เฮ้ยผมเห็นร่องกลางต้องมีปรากฏดิ
เออดิโอ้โหนี่ดูแต่ละตัวก่อน
เออ สวยสวย
โอ้โหหน่อไม้ต้องเข้าครับครีมเรามีแต่อยู่บนรถไง
โอ้
ไม่ได้เอามาใช่ไหม
โอ้
เอาละถึงกับเหนื่อย จริงๆเห็นเขาใช้ไม้เคาะแล้วบิดเลยนะ ใช่ป่ะอาจารย์
ไม่มีดิต้องต้องจาก
<laughs>
โอ้ โอ้
โอ้โหสุดยอดใช่ไหมพี่จริงๆอ่ะมันเหนื่อยตอนเอาขึ้นมานะมันสูงนะ
ตอนหวานก็ยากแล้วลมมันแรง
ใช่ไหมมันต้องแบบมีความสามารถเฉพาะตัวใช่อาจารย์
ต้องมืออาชีพ
ปกติปกติไม่น่ามีใครเขาหว่านกันนะสะพานขนาดนี้
คนบ้า
เกือบสามสิบเมตรอ่ะโอ้โห เอาละเดี๋ยวมาตามดูนะครับทุกคนโอ้โหแหโซ่แดงนี่มันหมานจริงๆนะครับบอกเลยนะ
มีไว้ไม่มีอดนะครับ
นี่โดนแล้วดอกนี้
สโลแกนสโลแกน
โอ
รอก่อน้
ยปากกัดเลยจานเขาบอกเงี้ยงเงี้ยงแข็งอะ
โอ้ถ้าแล้วติดปากนี่แค่ไหน
<laughs> นี่หว่านข้างบนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเราลงไปหว่านในแม่น้ำอีกนะ
ลงอีกเอาเรือมา
เราเรือมาด้วยนะ
เรือลำน้อยๆ
ใช่ครับแต่เราริมริมพอนะอย่าห้าวออกกลางนะ
เออ
บุ๋มบ่ำมาเดี๋ยวเหนื่อย <laughs> นี่อุ้ยดอกนี้ห้าหกตัวอาจารย์
โอ้เป็นไงล่ะ นี่ นี
อุ้ยอ้วน่ตับเลยว่ะอันนี้แกงเลยหน่อไม้
หน่อไม้
นะ โอ้ยปรากฏนะครับ รู้เรื่องเลยอ่ะนี่ นี่ แล้วก็เดินเหยียบเงี้ยงปลานะโอ้โหหักไว้เองแท้
เออ เดี๋ยวลองข้างๆหรือตรงกลางดี
ๆข้างๆอาจารย์
ข้างๆเหรอกุ้งเหรอ
ได้ครับผมตูมนี้เลิกแล้วใช่ไหม
อ่ะเลิกเลยเดี๋ยวลงล่างดีกว่า
อ่าเลิกเลยเดี๋ยวไปลงเรือต่อข้างล่างเดี๋ยวตามชมกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน หมับเข้าให้ โอ้ยลงไปเหลืออยู่กระจ่องเดียวโธ
เฮ้ย่
ลมไง
มีมี
แม่เสียดายนะ
สวยสวย
วิดอกนี้นะเป็นไงเดี๋ยวมาตามดูกัน
อือ
ลุ้นว่ะจาน
เอ้า
เอาว่ะ เอาว่ะ
เว้ย
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
เฮ้ย
สามสิบเมตรอะครับ
แกมาแล้วอุ้ยปลาอะไรวะแปลกๆอุ้ยฝูงเลย้ว่ะ
เอามาอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ ย
เป็นฝูงว่ะ
มาเป็นฝูงดอกนี้
เฮ้ ย
อย่าบอกนะขออีกทีอะไม่เอาอะ
ได้เปล่า
<laughs> โอ้โห โหยกฝูงยกฝูง
แม่ฝูงเว้ย ปลาอะไรวะเนี่ย
ผมนี่บอกเลยปลาอะไรไม่รู้แต่มาเฮ้ยปลาแปบหมดต้น
ซิวควายเปล่า
ฮะ
ปรากฏก็มี
เฮ้ย
ไอ้ปลาแปลกก็มีเหรอวะ
เออปลาแปบนี่ว่า
เอ้า
ลูกปลาแปบ
ไม่ลูกกับใหญ่แล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยนะอ้าวแล้วที่เราได้ที่โน่นนี่ตัวเป็นฟุตเลยนะ
อันนั้นคือใหญ่กว่า
เหรอ
แต่ไซส์เนี้ยก็ถือว่าใหญ่แล้ว
ใช่อันนี้คือปกติ
ปกติ
แล้วที่เราได้วันนั้นนะนั่นโคตรแปบ
คือสุดยอดใช่
โห
เข้ามาไงวะปลาแปบ
เออปรากฏก็ได้นะปลาแปบก็ได้นะดอกนี้ โอ้ยแห่โซ่แดงมันหมานะครับ
ว่างั้นก็โดนอ่ะปลา
เนาะเฮ้ย เชือกเขาอะต้นพอมาโดนน้ำแล้วดึงหนักๆอย่างเงี้ยเชือกเขารัดตัวแล้วมันเหนียวมากเลยนะมัน
ยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งแน่นอ่ะ
ใช่ไหมที่อาจารย์ต้นบอกอะนะ
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ อ่ะนี่เลยนะครับอย่างที่บอกนะพี่ แหโซ่แดงสายสลิงนะครับของเราแบบหนึ่งเดียวในประเทศไทย
แน่นอน
นะครับไม่มีซ้ำกับเจ้าอื่นแล้วงานของเราคืองานระดับพรีเมียมนี่ขอโม้ไว้ขอโม้เฮ้ยแต่มันเรื่องจริงอาจารย์
อ่ะจริง
เรื่องจริงแล้วส่งเร็วของตรงปกนะพี่ๆที่รับของไปแล้วบอกเลยว่าตรงปกนะครับตรงปกเลยนะครับคือแบบเรารีวิวยังไงได้อย่างนั้นเลยหนักสี่โลก็คือสี่โลห้าโลคือห้าโลเลยนะครับ
แล้วเสกคาถาทุกปากอะดูดิ
นะ
เออ
โอ้โหแล้วดูดิ โอ้โหสามสิบเมตรนะครับยังไปเอามันขึ้นมาได้อีกว่าก็อยู่ตะโคตรลึกเลย
มันก็นอนของมันอยู่ดีนะ
อะไรมองอะไรจะเอาอีกทีเหรอ
อยากได้อีกทีหนึ่ง
ได้ได้อาจารย์ต้นบอกอยากเอาอีกทีนึง
ขออีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้จัดไปครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอยากได้อีกทีหนึ่ง
อ่า ยังไม่เจอของใหญ่ฮะอาจารย์
เออ
โอ้โห
ถือว่าผ่านแล้วอ่ะจริงอ่ะอ่ะถือว่าเออ
ใช่ไหม มานี่ได้มาเช็คอินแล้วได้ตัวด้วยนะ
ได้ตัวด้วย
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยบอกเลยโอ้
อือหือ
ย เงี้ยงปรากฏนะหักนังเปาะแป้เลยนะอุ้ยแต่ลมดีนะอยู่ข้างบนไม่ค่อยร้อนนะแดดไม่มีด้วยมั้งจาน ใช่ป่ะแล้วน้ำลงเยอะด้วยนะ
จะมีฝนหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวเราเราเลาะ
เอา น้าเขาบอกคืออย่ายังล่างเดี๋ยวลงข้างล่างหน่อยวะ
เหรอเออเดี๋ยวเราเลาะเลาะเลาะไปโน่นนะต้นนะ
อืม
มอเตอร์ไกด์เรามันเครื่องเล็กไงอ้าวมากไม่ได้นะ ขอริมริมพอนะครับวันนี้อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะงงตรงที่แบบเอาแปบมาได้ไงก่อน
นั่นเดี๋ยวมันตกลงมันน้ำก่อนหรือน้ำทะเลกันวะเนี่ย
เออนี่มันสรุปใครรู้มั่งว่าแม่น้ำบางปะกงโซนที่เราอยู่เนี่ย
งง มันน้ำอะไรเออ
มันคือน้ำอะไรนะ
เดี๋ยวลงมาถามพี่ข้างล่างหน่อยเขาไม่รู้
เออนี่พี่ก็บอกเอาของใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับจานต้น
โอ้โห
อ่ามาอันนี้ปลาแปบทำอะไรกินก่อนปลาแปบ
ไม่รู้อ่ะทอดกรอบ
เหรอ
ปรากฏ
มา
ปรากฏแม่น้ำบางปะกงปะแปะแม่น้ำบางปะกงอะครับโธ่
เออเคยเคยเจอเปล่า
ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันครับขออีกทีนึงเดี๋ยวลงล่างแล้ว
<laughs> หนีขออีกทีเห็นปะ
ติดใจอะครับ
<laughs> หมับเขาให้โว้ยเอาว่ะ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ว่ะ
อ่ามาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่ก็บอกว่าในนี้มีกุ้งกล้ามกรามด้วยนะพี่ๆนะ นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
มีไหม ไม่มีไม่มาว่ะ
มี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 
เฮ้ยปลาเสือ
มีนะครับได้มาอีกแล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมันลุ้นกัน โอ้ยมาไหมจานโอ้ยเสือพ่นน้ำ
โอ้ย ไม่เอาไม่เอาปลาสวยงามต้นปล่อย
อันนี้ปล่อยนะปลาสวยงามนะเออ
ต้นปล่อยไม่เอาไม่ชอบ
เอาล่ะได้ขึ้นมานะครับ เฮ้ยก็ได้อยู่นะสะพานเนี้ยแต่มันสูงกินแรงนะจานนะแต่ว่า
ไหวมีตัวเหอะไหวได้ตลอดอะ
ของแปลกนะจานนะ
ใช่เราต้องลงข้างล่างแล้ว
ของ เอออ่ะในขอดูในเสือพ่นน้ำ อันนี้ปลาสวยงามเราปล่อยนะ
หยุดจะหยุดหยุดเนี่ยยุย
อ่ะไหนขอดูในจาน
สวยงาม
อ่ะอันนี้เราไม่เอาของกลับไปนะครับเดี๋ยวเราปล่อยนะไอ้จังหวะปล่อยลงไปนี่แหละ
ขอต้นมีเมียเยอะๆนะสาธุเปี้ยง
นี่ โอ้ย
เอ้ ไอ้ที่หัวแตกแล้วตายวะ
สูงกี่เมตรยืนไว้เลยนะผมว่าต้องมีสิบแปดเมตรนะครับจากเนี่ย
อืม
แต่เราปล่อยได้ถึงแบบเราต่อเชือกสองเส้นไงเออ
สองเส้นก็สิบห้าแล้วแล้วนี่กี่กี่กี่เมตร
สองเส้นสามสิบ
อืม
สามสิบกับอีกสี่เป็นสามสิบสี่เมตร
เออ ใช่
นะครับปล่อยปล่อยก็ปาเข้าไปแบบโอ้โหร่วมร่วมร่วมยี่สิบกว่าเมตรนะที่ปล่อยลงไปนะครับโอเคครับผมตอนนี้จารย์ต้นบอกว่า
นี่
เดินหว่านมาได้พอสมควรแล้วนะครับบอกได้คำเดียววันนี้มาเช็คอินสะพานข้ามแม่น้ำ
ท่าจีน
ท่าจีนเหรอ
ไอ้เหี้ย
<laughs> บางปะกง
เอาวางมากงวางมากง
โซ่ หลอนเป็นท่าจีน
คัดคัดคัด
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับวันนี้ก็อยากมาหว่าน
บางมะกง อืม
เออเพราะมีคนบอกแถวนี้ไม่ค่อยมีคนมาหว่านหรอกเพราะมันสูงเราก็เลยมาต่อเชือกมาสามสิบเมตรเอาอยู่นะครับแล้วก็ผลประกอบการก็ได้ประมาณนี้เลย
ใช่ อยู่ถึงถึงพื้น อืมปรากฏไซส์สวยๆอยู
อ่าฮะถึงไม่ให่ญ่มากแต่เราก็ได้ตัวครับ
ถือว่าผ่านนะครับ
อ่าโอเคก็เพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปดีๆให้ดูกันอีก งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนแล้วกันแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย เสียงฟ้ามันร้องเลยตื่นตอนเที่ยง ตกใจด้วยแล้วฝนมันก็ตกตกปลาที่ฉันตากตากมันก็ไม่แห้งเพราะว่าฝนมันสาดฝนตกตกตก